สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันปวีณาศรีบัวชุมค่ะ คุณผู้ชมคะในส่วนของกองทัพบกค่ะ กองทัพบกวันนี้ได้ต้อนรับเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ค่ะ ที่อาคารพิพิธภัณฑ์กองทัพบกเฉลิมพระเกียรติกองบัญชาการกองทัพบกพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก ให้การต้อนรับนายโรเบิร์ตแฟรงก์โกเดกเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่เมื่อ 1 เมษายน 2565 ที่ผ่านมา โดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพบกร่วมคณะ ในโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้แสดงความยินดีที่ทั้งสองประเทศดำรงความเป็นมิตรประเทศที่ดีต่อกันมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีมากว่า 190 ปี และยืนยันในความสัมพันธ์ทางทหารกับผู้บัญชาการทหารบกสหรัฐอเมริกา รวมทั้งผู้บัญชาการกองกำลังทางบกอินโดแปซิฟิกที่ดำเนินไปได้ด้วยดีและแน่นแฟ้น ที่ผ่านมากองทัพบกไทยมีความร่วมมือครอบคลุมในหลายด้าน ทั้งด้านการฝึก อาทิการฝึกร่วมผสมคอบราโก 2023 การฝึกผสมรหัสหนุมานการเดียน 2023 ซึ่งสหรัฐอเมริกาได้สนับสนุนกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าร่วมอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด นับเป็นโอกาสอันดีที่กำลังพลจากทั้งสองประเทศได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้และทักษะต่างๆ อีกทั้งยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้เกิดมิตรภาพที่ดีระหว่างกองทัพ อันจะนำไปสู่ความมั่นคงในภูมิภาคต่อไป นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือด้านการศึกษา การส่งกำลังบำรุง รวมทั้งได้รับความช่วยเหลือการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ในการแก้ปัญหาตามแนวชายแดน อาทิปัญหายาเสพติด อาชญากรรมข้ามชาติ ผู้บัญชาการทหารบกรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ในเจตนาที่ดีของสหรัฐอเมริกา ที่จะช่วยพัฒนากองทัพบกไทย ให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น ผ่านการฝึกศึกษา การอบรม และสนับสนุนยุทโธปกรณ์ที่จำเป็นในการปกป้องรักษาอธิปไตย นับได้ว่าความร่วมมือกันทั้งสองกองทัพ เป็นสิ่งที่ตอกย้ำถึงความสัมพันธ์ทางการทหาร ที่จะดำเนินต่อไปอย่างแน่นแฟ้นและมั่นคงสืบไป ในช่วงบ่ายผู้บัญชาการทหารบกได้ให้การต้อนรับพลโทซาเวียทีบรัสสัน แม่ทัพน้อยที่ 1 กองทัพบกสหรัฐอเมริกา ในโอกาสเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เพื่อเข้าร่วมการฝึกร่วมผสมคอบราโก 2023 ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวยินดี ที่สหรัฐอเมริกาได้ส่งกำลังพลมากกว่า 6,000 นาย เข้าร่วมการฝึกร่วมผสมคอบราโก 2023 ในไทย นับเป็นการส่งกำลังพลของสหรัฐจำนวนมากที่สุดในรอบ 10 ปีเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ 190 ปี ของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสหรัฐกับไทย พร้อมได้กล่าวขอบคุณพลโทซาเวียทีบรัสสันที่ให้เกียรติเดินทางมาเยือนกองบัญชาการกองทัพบกและหารือในประเด็นที่สำคัญต่างๆในวันนี้ซึ่งการเดินทางมาเยือนในครั้งนี้เป็นส่วนสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพบกไทยกับกองทัพบกสหรัฐที่ยังคงแน่นแฟ้นและอยู่ในระดับดีเสมอมา คุณผู้ชมคะการฝึกคอบาโกในครั้งนี้มีร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวร่วมกระโดดทางยุทธวิธีหรือ combat jump ในการกระโดดร่มทางยุทธศาสตร์เข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการซึ่งเป็นการฝึกภายใต้รหัสคอบาโก 2023 ค่ะ การกระโดดร่มทางยุทธศาสตร์เข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการเป็นการฝึกภายใต้รหัสคอบาโก 2023 มีทหารบกไทยและทหารบกสหรัฐร่วมกระโดดร่มทหารบกไทยมีบัวขาวร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆร่วมกระโดดทางยุทธวิธีหรือ combat jump ลงมาจากเครื่องบินลำเลียง 430 เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่กำลังพลกองร้อยส่งทางอากาศไทยจะเดินทางไปเข้าฐานทัพระหว่างทางหรือ Intermediate Staging Base ณ เกาะดิเอโกกาเซียมหาสมุทรอินเดียเพื่อทำการบรรจบหน่วยกับกองพันส่งทางอากาศของกองพลส่งทางอากาศที่ 82 กองทัพบกสหรัฐ เพื่อวางแผนและปรับแผนครั้งสุดท้ายก่อนจะทำการเคลื่อนย้ายด้วยเครื่องบิน C-17 จำนวน 8 ลำซึ่งจะลำเลียงทหารพลร่มกองทัพบกไทยและกองทัพบกสหรัฐกว่า 700 นายทำการกระโดดร่มทางยุทธศาสตร์เข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการและเข้าสู่พิธีแลกเปลี่ยนปีกร่มระหว่างกันใน 3 มีนาคมนี้ที่ศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คุณผู้ชมคะในการฝึกคอบาโก 2023 นี้นะคะทหารของกองทัพบกไทยและกองทัพบกสหรัฐก็ได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการดับไฟป่าซึ่งขณะนี้ยังเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทางภาคเหนือค่ะ ช่วงตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ ถึง 1 มีนาคม 2566 พันเอกณรงค์สุวรรณอำไพผู้อำนวยการกองบรรเทาสาธารณภัยสำนักกิจการพลเรือนกรมกิจการพลเรือนทหารบกเป็นประธานในการฝึกด้านการดับไฟป่าระหว่างกองทัพบกไทยกับกองทัพบกสหรัฐ Washington National Guard Bushfire Exercise 2023 เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้การปฏิบัติจากทั้งสองประเทศในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าโดยจัดที่โรงแรมบัฟฟาโลไอซ์แลนด์รีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งนี้การฝึกได้จัดกำลังพลจากหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 3 เน้นหน่วยงานที่ทำงานสนับสนุนภารกิจดับไฟป่าเข้าร่วมการฝึกจำนวน 24 นายประกอบด้วยมณฑลทหารบกที่ 33 กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 17 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 7 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 กองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 และมีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้สำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่าส่วนควบคุมไฟป่าศูนย์บัญชาการควบคุมไฟป่าส่วนหน้ากรมป่าไม้จังหวัดเชียงใหม่มาให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนความรู้การฝึกได้รู้แนวคิดการปฏิบัติเมื่อเข้าทำงานจริงอีกทั้งเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีระหว่างกองทัพบกไทยและสหรัฐด้วย ส่วนโรงเรียนสงครามพิเศษได้สนับสนุนภารกิจการฝึกการดำรงชีพในป่าการสังเกตพืชพิษการหาน้ำในป่าเขตร้อนและสาธิตการจับงูให้กับทหารสหรัฐในการฝึกคอบราโก 2023 ทำให้กำลังพลได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างมิตรภาพร่วมกันค่ะ ไปต่อกันที่กิจกรรมดีๆจากกองทัพภาคที่ 3 นะคะได้จัดโครงการ Army Farm Army Chef ที่จะมีการแข่งขันปรุงอาหารบนรถครัวสนามค่ะเพื่อสร้างความมั่นใจแก่ประชาชนว่ารถครัวสนามของทหารพร้อมออกไปช่วยเหลือเมื่อเกิดภัยพิบัติค่ะ ที่สโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกกำลังพลหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 3 ในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือได้ร่วมการแข่งขันปรุงอาหารบนรถครัวสนามตามโครงการ Army Farm Army Chef โดยมีตัวแทนทหารกองประจำการทั้งทหารหญิงและทหารชายและแม้แต่นักศึกษาวิชาทหารที่มีฝีมือในเรื่องของการปรุงอาหารสามารถเป็นพ่อครัวแม่ครัวประจำรถครัวสนามของหน่วยได้หน่วยละ 3 คนจาก 15 หน่วยมาแข่งขันประชันทำอาหารแบบสดๆค่ะโดยประกอบอาหารจากบทกาบเหชมเครื่องคาวหวานในพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและใช้วัตถุดิบคุณภาพจากโครงการทหารพันธุ์ดีในเวลา 55 นาทีทั้งนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะให้ได้ทราบว่ารถครัวสนามของกองทัพภาคที่ 3 เมื่อออกไปช่วยเหลือประชาชนเมื่อใดก็จะได้รับประทานอาหารที่อร่อยฝีมือไม่แพ้พ่อครัวชื่อดังทหารก็สามารถเป็นพ่อครัวได้เช่นกันค่ะซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้พลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่ 3 ได้ไปให้กำลังใจกำลังพลที่เข้าร่วมแข่งขันพร้อมได้ลงมือประกอบอาหารในเมนูไก่ปลาล้าและหลังจากจบการแข่งขันแม่ทัพภาคที่ 3 ได้มอบรางวัลให้ทีมที่ชนะเลิศคือมณฑลทหารบกที่ 32 ในเมนูข้าวกุกุดนครหรือข้าวคลุกอ่องปูเมนูหวานอรชรช่อม่วงพวงพุตานหรือช่อม่วงกับจีบนกโดยหน่วยที่ชนะเลิศจะต้องเป็นตัวแทนกองทัพภาคที่ 3 ไปแข่งขันในระดับกองทัพบกต่อไป ไปต่อกันที่กิจกรรมดีๆของกองทัพบกนะคะ กองพลทหารราบที่ 7 ได้เดินหน้าโครงการราชรัฐร่วมใจประสานการปฏิบัติ เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน ได้นำกำลังพลไปตัดทำลายไร่ฝิ่นในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ พลตรีชายแดนกฤษณสุวรรณผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 7 ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการโครงการกำจัดพืชเสพติดกองทัพภาคที่ 3 พร้อมด้วยนายมานะสิริพิทยาวัฒน์รองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนำเจ้าหน้าที่ร่วมตัดทำลายไร่ฝิ่นของหน่วย ในโครงการกำจัดพืชเสพติดกองทัพภาคที่ 3 ระดับพื้นที่ บริเวณม่อนอังเกต บ้านขุนสาในตำบลโป่งสาอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน 2 แปลง หลังจากในปีนี้มีการสำรวจพบพื้นที่ลักลอบปลูกฝิ่นในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 3 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนตากและจังหวัดน่านจำนวน 14 พื้นที่ 218 แปลงบนเนื้อที่ 114.48 ไร่ขณะนี้ดำเนินการตัดทำลายไปแล้ว 186 แปลงจำนวน 92.35 ไร่ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการดำเนินการทั้งนี้โครงการกำจัดพืชเสพติดกองทัพภาคที่ 3 ดำเนินการตามแนวทางยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงตามแนวทางการแก้ไขปัญหาทั้งระบบตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางเดินหน้าควบคุมพื้นที่ปลูกฝิ่นตัดทำลายไร่ฝิ่นและพืชเสพติดชนิดอื่นๆในภาคเหนือให้มีปริมาณลดลงและหมดสิ้นไปในที่สุด ไปต่อกันที่กิจกรรมดีๆนะคะหน่วยทหารยังคงมีส่วนร่วมกับภาคประชาชนในกิจกรรมการทำความดีมีจิตอาสาช่วยเหลือประชาชนค่ะ พลตรีรักชาติรัตนาศักดิ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 43 และผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 43 นำกำลังพลจิตอาสาและรด.จิตอาสาขับเคลื่อนกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนในโครงการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำคลองโกงอำเภอรัชดาจังหวัดตรังครั้งที่ 3 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นรด.จิตอาสาและประชาชนจิตอาสาภายในชุมชนร่วมกิจกรรม 123 คนและรวมระยะทาง 250 เมตรที่บริเวณคลองโกงตำบลคลองปางอำเภอรัศดาโครงการนี้ดำเนินการขึ้นผ่านการบูรณาการของศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 43 ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอรัศดาได้พิจารณาและสำรวจพื้นที่ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชน2ริมฝั่งคลองเพื่อพิจารณาและกำหนดพื้นที่ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนหากเกิดสถานการณ์ภัยพิบัติขึ้นพบว่าบริเวณคลองโกงในหมู่ที่ 1 และ 3 มีปัญหาการระบายน้ำเนื่องจากสภาพลำคลองที่คดเคี้ยวมีเศษกิ่งไม้และวัชพืชกีดขวางทางน้ำส่งผลให้น้ำเอ่อล้นเข้าพื้นที่บ้านเรือนและส่วนราชการที่สำคัญจึงกำหนดให้พื้นที่ปัญหาจำนวน 4 โซนระยะที่เกิดปัญหารวมทั้งสิ้น 2,600 เมตรเพื่อบูรณาการแก้ไขปัญหาภายในชุมชนร่วมกันทั้งหน่วยงานราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสา ได้สร้างความสามัคคีภายในชุมชน และร่วมลดผลกระทบหากมีความเสี่ยงต่อสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ด้านกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ กองพันทหารสื่อสารที่ 35 ของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจำนวน 20 นาย ร่วมกับจิตอาสาภาคประชาชน องค์การบริหารส่วนตำบลมุจลิน ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน รวมกว่า 100 คน ได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ปรับปรุงภูมิทัศน์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม ให้กับวัดมุจลิน หมู่ที่ 4 ตำบลมุจลิน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีเพื่อเตรียมความพร้อมด้านสถานที่ของวัดมุจลิน ซึ่งเป็นศูนย์รวมของคนในชุมชน ตลอดจนเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาร่วมงานบุญสร้างกุศลร่วมกัน ในเทศกาลงานวัดมุจลิน ประจำปี 2566 รวมถึงเป็นแบบอย่างของการแสดงออกซึ่งความสามัคคี ปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้ที่จะเข้าร่วมกิจกรรม ในการทำความดี มีจิตสาธารณะ ในการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับชุมชนในพื้นที่ และการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยทหาร และประชาชนในพื้นที่อีกด้วย กิจกรรมดีๆยังไม่หมดเท่านี้นะคะอิ่มมื้อนี้ฝีมือทหารโดยมณฑลทหารบกที่ 38 ได้ส่งมอบความสุขและความห่วงใยให้กับประชาชนในจังหวัดน่าน ด้วยการประกอบอาหารปรุงสุกใส่กล่อง พร้อมกับนำผลผลิตจากโครงการทหารพันธุ์ดี มาจำหน่ายในราคาย่อมเยาค่ะ ที่หน้าค่ายสุริยพงษ์อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านพลตรีคณิศรอาสมะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 38 ตั้งจุดประกอบอาหารปรุงสุกเมนูข้าวสวยราดผัดเผ็ดไก่และไข่เจียวทรงเครื่อง วางจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาถูกเพียงกล่องละ 10 บาทพร้อมนำผลผลิตผักปลอดสารพิษที่ปลูกในโครงการทหารพันธุ์ดีน่านและโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองของร้อยมณฑลทหารบกที่ 38 อาทิผักคะน้าผักบุ้งผักสลัดมาวางจำหน่ายในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดโดยมีการนำหมวดดุริยางค์มาบรรเลงเพลงขับกล่อมสร้างความสุขคลายความเครียดให้แก่ประชาชนด้วยค่ะซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมีประชาชนออกมาซื้ออาหารและผักสดเป็นจำนวนมากเพราะสะดวกซื้อสะดวกใจใกล้บ้านราคาถูกช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าทั้งนี้ถือเป็นกิจกรรมดีๆที่มณฑลทหารบกที่ 38 ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อสร้างความสุขให้กับประชาชนตามนโยบายของกองทัพบกที่ให้ทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ด้านพันเอกณรงค์วิชยานวรวุฒิผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 ได้ตรวจเยี่ยมความคืบหน้าการดำเนินงานโครงการโรงเรียนต้นแบบตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารที่ได้ต่อยอดมาจากโครงการทหารพันดีที่โรงเรียนบ้านเลยวังไส อำเภอภูหลวงจังหวัดเลย ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ให้หน่วยทหารในพื้นที่ใกล้เคียงเข้าช่วยเหลืออำนวยการ พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมการอบรมถ่ายทอดให้ความรู้ของเจ้าหน้าที่โครงการทหารพันดี กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 ในเรื่องการปรุงดินหรือเตรียมดินให้กับนักเรียน พร้อมทั้งร่วมกับคณะครูอาจารย์และนักเรียนเพาะเมล็ดผักในถาดหลุม นอกจากนี้หน่วยยังได้จัดหาเมล็ดพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์พันธุ์ปลา ตามแนวทางความเหมาะสมของพื้นที่ สามารถนำผลผลิตไปบริโภคภายในโรงเรียน เป็นอาหารให้กับชุมชน ตลอดจนนำความรู้ที่ได้รับไปขยายในครัวเรือน ในชุมชนให้สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป โครงการนี้ได้สร้างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงมีพระราชดำริ ห่วงใยราษฎร และทรงให้ทหารพันดีเข้าดำเนินโครงการทหารพันดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย เพื่อผลิตอาหารที่มีคุณภาพและปลอดภัยนำไปประกอบเป็นอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียน และทำให้ราษฎรในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไปต่อกันที่กิจกรรมดีๆของมณฑลทหารบกที่ 32 นะคะ ได้เดินหน้าเสริมสร้างองค์ความรู้ และรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้กับนักเรียนและประชาชนในพื้นที่ตำบลพระบาท อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เพื่อสร้างเครือข่ายร่วมสู้กับวิกฤตหมอกควันและไฟป่าค่ะ จิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 32 พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทานกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 17 ชุดหมอเดินเท้าโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ ลดปัญหาไฟป่าและหมอกควัน หน้าเสาธงภายในโรงเรียนบ้านโทกหัวช้าง ตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เพื่อสร้างการรับรู้แก่เด็กนักเรียน ให้เห็นถึงพิษภัยของไฟป่าที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจอีกทั้งกระทบต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยว โดยมอบหน้ากากอนามัยแก่เด็กนักเรียน เพื่อใช้สวมใส่ป้องกันฝุ่นควัน และสร้างความตระหนักในการดูแลตนเอง นอกจากนี้ได้จัดกิจกรรมเดินเท้ารณรงค์ตามบ้านเรือนประชาชน ในชุมชนรอบดอยพระบาท ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง PM 2.5 ในทุกปี ทั้งนี้เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือจากภาคประชาชน งดเผา พร้อมดูแลผืนป่าอย่างยั่งยืน มาถึงช่วงวันนี้ในอดีตแล้วนะคะ 1 มีนาคม ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับรายการ We Are Soldiers ค่ะ วันนี้ในอดีต 1 มีนาคม พุทธศักราช 2509 ยานอวกาศเวเนล่า 3 ที่ถูกสร้างและปล่อยขึ้นสู่อวกาศโดยสหภาพโซเวียตเพื่อไปสำรวจพื้นผิวของดาวศุกร์ได้พุ่งชนดาวศุกร์นับเป็นยานลำแรกในประวัติศาสตร์ที่สัมผัสพื้นผิวของดาวเคราะห์ดวงอื่น 1 มีนาคม 2433 วันนี้ในอดีต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกาศพระบรมราชโองการให้สร้างทางรถไฟสายแรกในราชอาณาจักรไทยจากกรุงเทพถึงเมืองนครราชสีมาหลังจากที่ทำการสำรวจพื้นที่เพื่อทำการสร้างทางรถไฟเมื่อปีพุทธศักราช 2530 ดังมีพระราชดำริบางตอนว่าการสร้างหนทางรถไฟเดินไปมาในระหว่างหัวเมืองไกลเป็นเหตุให้ความเจริญแก่บ้านเมืองได้เป็นอย่างสำคัญอันหนึ่งเพราะทางรถไฟอาจจะชักย่นหนทางหัวเมืองซึ่งตั้งอยู่ไกลไปมาถึงกันยากให้กลับเป็นหัวเมืองใกล้ไปมาถึงกันได้โดยสะดวก 1 มีนาคม 2560 วันนี้ในอดีตแผ่นดินทองของเกษตรกรพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับโครงการก่อสร้างฝายบ้านเขาแดงพัฒนาตำบลทับช้างอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตรนอกจากนี้ยังมีการก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กฝายบ้านเขาแดงพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อช่วยให้ราษฎรบ้านเขาแดงพัฒนาและใกล้เคียงได้รับความสะดวกในการเดินทางและขนส่งผลผลิตทางการเกษตรมากขึ้น หมดเวลา We Are Soldiers แล้วนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะช่วงต่อไปชมข่าวในพระราชสำนักวันนี้ดิฉันปวีณาศรีบัวชุมและทีมงาน We Are Soldiers ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ